และนี่คือ Ninebot Max G3 นะครับหลังจากที่ผมได้รีวิวเจ้าตัว G2 ไปแล้วก็ใช้มาร่วมปีหนึ่งในที่สุดเขาออกตัวอัปเกรดมาแล้วนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ใช้เป็นแบบสกูตเตอร์สายซิ่งชอบแบบขับมุดไปไปมามารวดเร็วนะตัวนี้น่าจะถูกใจเพราะว่าในเรื่องเบรกอัปเกรดมาใหม่ในเรื่องโช้คอัปเกรดมาใหม่นะครับแล้วก็ความแรงตัวนี้ top speed 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้คือแบบว่าวิ่งได้เร็วมากแต่สิ่งที่วิ่งได้เร็วขนาดนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะมันไม่ใช่แค่เร็วอย่างเดียวแล้วแบตหมดไวมันวิ่งได้ไกลด้วยนะครับคือแบบวิ่งได้80 กิโลอ่ะผมสามารถวิ่งจากรังสิตเข้าเมืองแล้วก็กลับมานี่ใหม่ได้นะครับ80 กิโลแต่80 กิโลเนี่ยจะอยู่ในโหมด Eco ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณอยากจะวิ่งเร็วใช้โหมดสปอร์ตที่ความเร็ว max 45 เนี่ยวิ่งแช่ๆมันจะได้อยู่ที่ประมาณสัก60 กิโลด้วยกันนะครับแต่พวกนั้นน่ะมันก็เป็นแค่ในเรื่องของ speed ความเร็วสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะพามาดูคือนี่ครับนี่คือหน้าจอ TFT ขนาด 2.4 นิ้วนะครับที่แบบว่ามันเป็นจอสีคุณสามารถดูค่า status ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเวลานะครับโหมดความเร็วแล้วก็ทริปวันนี้ที่คุณขี่เท่าไหร่แล้วก็เขาจะมีบอกในส่วนของตรงนี้อันนี้ผมชอบมากคืออย่างตัว G2 ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะเขาจะบอกแค่เป็นแบบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่หรือว่าเป็นขีดของตัวแบตเตอรี่ใช่ป่ะแต่ตัวนี้เขาบอกถึงขั้นแบบว่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 74% วิ่งได้อีก 29.6 กิโลนี่มีบอกรายละเอียดไว้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เนี่ยถ้าเราลองดูดีๆ TCS เขาจะมีระบบตัว traction control จะมีการบอกด้วยนะว่าเฮ้ยมันเปิดอยู่หรือเปล่าเราสามารถตั้งเปิดตั้งปิดผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือได้นะครับและจอตัวนี้มันมีความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีใครโทรเข้ามาครับมันจะขึ้นเบอร์แล้วก็ชื่อบนเครื่องเลยอันนี้ทำให้เราสะดวกแบบถ้าสมมติมือถืออยู่ในกระเป๋าเงี้ยเราดูที่หน้าจอได้เลยแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นรอบนี้ผมชอบทาง Segway หนึ่งอย่างคืออะไรรู้ป่ะตัว Segway Ninebot เนี่ยโดยปกติเวลาเราขี่สกูตเตอร์เราก็จะต้องซื้ออะแดปเตอร์อย่างตอนก่อนที่ผมเคยรีวิวอะเพื่อมาเสียบมือถือแล้วก็ดูแผนที่ว่าเราจะขี่ไปผมอยากไปสยามเงี้ยต้องดูทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช่ป่ะตัวแอปของเขานี่พอเราเข้ามาดูในแอปนะครับมันจะมีคำว่า Navigator นะครับตรงนี้ถ้าเรากดใช้งานเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ามันยังคงเป็นเวอร์ชันทดลองใช้งานอยู่นะแต่เท่าที่ผมลองดูเนี่ยถือว่าโอเคผมลองกดเลือกไปสยามนะครับเขาก็จะบอกว่าจาก location ของผมเนี่ยใช้เวลานะครับมีบอกไว้เลยว่า2ชั่วโมง10นาที2ชั่วโมง11นาทีใช้ระยะทางอยู่ประมาณ32กิโลพอผมกดสตาร์ทปุ๊บเขาจะมีเตือนก่อนเลย ว่า
After 200 meters, turn right onto Suan Kaset Road.
แบตเตอรี่ protect ของคุณน่ะมันจะมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะอันนี้คุณจะต้องตรวจสอบในเรื่องของแบตเตอรี่กับระยะทางที่จะวิ่งเพราะว่าหน้าจอตอนที่เป็นโหมดสปอร์ตเมื่อกี้มันวิ่งได้ไม่ถึง32กิโลแต่คุณกด Navigator ไปไกลเกิน32กิโลเขาก็จะขึ้นเตือนแล้วว่าแบตคุณไม่พอหรอกถ้าคุณวิ่งโหมดนี้คุณก็ลองปรับอะไรต่างๆเอานะครับแล้วตัวหน้าจอตรงนี้โอ้โหอันนี้ผมชอบ เขาจะมีบอกเลยว่าอีก200เมตรเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ไปที่ซอยสวนเกษตรโรดแล้วก็ถ้าคุณใช้โหมดนี้วิ่งเท่านี้เหลือเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก็จะมีบอกสมมติผมลองกดเปลี่ยนโหมดนะครับปุ๊บเป็นโหมด Eco นี่ก็จะมีเปลี่ยนแล้วก็จะมีบอกเวลาใหม่ด้วยนะครับว่าใช้โหมดนี้วิ่งจะใช้เวลาประมาณเท่านี้ในการวิ่งถึงอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึก love มากสำหรับในส่วนของตัวอัปเกรด G3 แล้วยังไม่หมดเท่านั้นครับความฉลาดของเขาเนี่ยมันยังมีอีกโดยปกติเวลาที่เราจอดสกูตเตอร์กลัวหายกันใช่ไหมเราก็ต้องหาโซ่มาล็อกหาอะไรมาล็อกอันนี้ผมบอกตรงว่าไม่จำเป็นเลยนะครับผมสามารถกดปิด แล้วตอนนี้ผมก็กดเปิดและขี่ได้เหมือนเดิมอ้าวแล้วไหนพี่บอกปลอดภัยเพราะรอบนี้ครับเขามีระบบ Air Lock ครับระบบ Air Lock คืออะไรถ้าสมมุติเราลองดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับเขาจะมีฟังก์ชันนี้ครับ Locking Function นะครับซึ่งถ้าสมมุติเราเข้าไปในส่วนของตัว Locking Function เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อย่างให้เลือกนะครับก็คือ Code Lock กับ Air Lock ถ้าสมมุติเราเปิดโหมด Air Lock ไว้เนี่ยแล้วเราผูกกับโทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ไหมครับพอโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เข้ามาใกล้คิดซะว่ามันคือมอเตอร์ไซค์ครับเราสามารถเข็นเราสามารถเอาไปไหนมาไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่ามือถือไม่ได้อยู่กับตัวผมโยนมือถือทิ้งไปนะครับแล้วตอนนี้มือถือเริ่มออกห่างนะครับตัวรถผมจะไม่สามารถเข็นได้แล้วนะครับพอเข็นปุ๊บ นี่ขึ้นเตือนเข็นปุ๊บเนี่ยขึ้นเตือนเข็นปุ๊บนี่ขึ้นเตือนมันจะเตือนการโจรกรรมการขโมยครับก็คือโทรศัพท์ไม่อยู่ใกล้มันก็จะเด้งเตือนนะครับทีนี้เราจะทำยังไงใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าผมลงออกจากบ้านแล้วอ้าวลืมหยิบมือถือมาอยากขี่สกูตเตอร์ไปบ้านเพื่อนทางฝั่งตรงข้ามหน่อยนึงต้องวิ่งขึ้นไปเอามือถือเหรอไม่ต้องครับมันมีฟังก์ชันตัวนี้ให้เรากดปุ่ม power ครับเปิดปั๊บพอเปิดเสร็จปุ๊บขึ้นโลโก้ Ninebot รอสักครู่เขาบอกว่า Air Lock Fail มันไม่ทำงานนะครับเพราะมือถือมันไม่อยู่กับตัวให้กดปุ่ม power 1 ทีกดเข้าไปปั๊บแล้วเขาก็จะมีบอก please control button สำหรับการใส่รหัสในการปลดตรงนี้มันจะเป็น pattern mode ในการปลดล็อกตัวนี้ถ้าเราไม่มีมือถือเราสามารถเซตได้ 2 รูปแบบ 1 คือตั้งรหัส 4-8 ตัว 2 คือกด pattern 4-8 รูปแบบอย่างนี้ผมก็ตั้งไว้อะผมจะลองกดขึ้นลงซ้ายขวา ปลดล็อกพร้อมขี่ไงไม่ต้องพกกุญแจไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือหรือถ้าสมมติมีมือถือขึ้นปุ๊บขี่ได้ทันทีอันนี้คือความเจ๋งที่แบบว่าป้องกันการโจรกรรมป้องกันการที่แบบจอดเข้าเซเว่นแล้วแบบโดนคนเข็นเอาไปใช้งานอะไรต่างๆนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นอันนี้อาจจะไม่ได้เป็นฟังก์ชันใหม่ใครที่เคยดูตอน G2 อ่ะจะจำได้ว่ามันมีตัว Apple Find My นะครับที่เราจะสามารถค้นหาแล้วก็เอาไปผูกใน ID Apple ได้ว่าเฮ้ยสกูตเตอร์เราโดนขโมยเอาจริงๆการล็อกแบบนี้มันก็ยังไม่สามารถช่วยแบบว่าคนยกขึ้นกระบะได้เขาก็ยังสามารถยกขึ้นกระบะขโมยไปได้ใช่ไหมแต่เขาจะเอาไปใช้งานไม่ได้แต่ถ้าเกิดโดนอย่างนั้นจริงๆอ่ะผูก Apple Find My ครับแล้วก็เข้าไปที่ Apple Find My เขาก็จะบอก location สถานที่ของตัวสกูตเตอร์ว่าโดนขโมยไปอยู่ที่ไหนแล้วเราก็ตามหาอารมณ์เหมือน Apple AirTag อ่ะเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับอันนี้คือเขาจัดมาให้สำหรับเจ้าตัว G3 นี่คือระบบความ smart นี่คือระบบความฉลาดของเขาและนอกเหนือจากพวกระบบความปลอดภัยพวกนี้นะครับเราก็ยังสามารถเปิดปิดระบบ traction ผ่านในส่วนของตัวแอปพลิเคชันได้นะครับและนี่เขาคือฟังก์ชันพิเศษครับที่มีแค่รุ่น Max G3 ครับก็คือสามารถ Custom Effect ได้โดยเราสามารถอัดเสียงนะครับหรือว่า add ไฟล์เสียงเนี่ยเข้าไปในตัวเครื่องได้ครับแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่อันนี้ผมแอบชอบ Ninebot หนึ่งอย่างก็คือเขามีการอัปเกรดอย่างหนึ่งคือตั้งเวลาการชาร์จได้สมมติบ้านใครมิเตอร์ TOU อยากชาร์จหลัง4ทุ่มค่าไฟถูกคุณก็สามารถตั้งให้เริ่มชาร์จหลัง4ทุ่มได้หรือใครบอกว่าเฮ้ยผมไม่ค่อยได้ขี่อยากจะถนอมแบตตั้งชาร์จให้สูงสุดที่ 80% ก็ทำได้เช่นเดียวกัน วันไหนคุณอยากจะออกทริปไกลตั้ง 100% ชาร์จให้มันวิ่งได้ 80 กิโล อันนี้ทำได้นะครับ ซึ่งเวลาในการชาร์จตั้งแต่แบต 0% จนถึง 100% เนี่ยครับใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะครับและสามารถชาร์จคู่ได้ด้วยนะครับใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งตอนชาร์จเนี่ยหน้าจอจะกะเวลาการชาร์จโชว์เลยว่าจะเสร็จในกี่ชั่วโมงโอเค ในส่วนของตัวแอปจบไป ผมพามาดูตัวสกูตเตอร์ดีกว่า โม้ไปเยอะว่ามันเทพโม้ไปเยอะว่าแอปมันฉลาด แต่สกูตเตอร์มันก็มีฟังก์ชันที่แบบผมว้าวมากไออย่างแรกเลยนะ การขี่สกูตเตอร์ความปลอดภัยสำคัญมาก ไฟหน้าก่อนเลย นี่คือไฟหน้าของเขา เราจะเห็นว่ามันมีไฟขีดๆอยู่ตรงนี้ ไอ้ไฟขีดๆตัวนี้มันเหมือนไฟ daylight ที่ทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือสกูตเตอร์ แต่ความสว่างความปลอดภัยตอนกลางคืนเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่าเป็นลูกแก้ว ตัวนี้คือเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับเขาสว่างกว่ารุ่นก่อนถึง 3 เท่าด้วยกันเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูครับ เปิดปุ๊บ นี่มีบอกด้วย headlight on นะครับ หรือถ้าสมมุติคุณบอกว่าโอ้โหผมขี้เกียจมากดเปิดกดปิดจังเลยพี่ กดอีกหนึ่งทีครับ ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ รถยนต์บางคันยังทำไม่ได้เลยนะ รถยนต์แบบราคาแบบไม่ได้สูงมากอ่ะยังต้องเปิดปิดไฟเอง อันนี้คือมีไฟหน้าออโต้แล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการปิดไฟ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ แล้วสิ่งที่ 2 อยากจะพามาดูเมื่อใดก็ตามทีที่คุณเปิดไฟหน้าครับคุณเห็นด้านล่างตรงนี้ไหมครับเขาจะมีไฟใต้ท้องของตัวสกูตเตอร์ด้วยทำให้เวลาที่ขับตอนกลางคืนน่ะมันรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วไฟเลี้ยวรุ่นก่อนหน้าก็มี ตัวนี้เมื่อใดก็ตามทีที่ผมกดเปิดไฟเลี้ยว มีเสียง มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ แล้วไฟที่พื้นครับใต้ท้อง ถ้าคุณเปิดไฟหน้าอยู่ ไฟใต้ท้องจะกระพริบแสงไฟเลี้ยวด้วย แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณไม่ได้เปิดไฟหน้า ไฟเลี้ยวใต้ท้องมันจะไม่ติดนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆ เพราะว่าการขี่สกูตเตอร์ตอนกลางคืนน่ะ หลายคนก็บอกว่าซื้อหลอดไฟมาติดที่หลังซื้อนู่นนี่นั้น เอาตรงๆ บางครั้งเราก็ลืมเปิดนะครับ พอมันมีbuilt-in มาอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าชอบมากนะครับ ด้านท้ายเขาก็มีไฟนะครับที่เรียกว่าเป็นไฟเบรกกำปุ๊บมันก็จะสว่างปล่อยปุ๊บก็จะมืดนะครับ ตรงนี้ก็มีไฟเลี้ยวให้ แล้วรอบนี้มีไฟผ่าหมากมาให้ด้วยครับ ไฟฉุกเฉินไงกดเปิด 2 ข้างได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเคมาก แล้วก็ในส่วนเรื่องของระบบแตร เอาจริง ๆ รอบก่อนหน้าตัว G2 เนี่ยมันจะเป็นระบบแตรไฟฟ้าที่กดแล้วดังปี๊ดปี๊ดใช่ไหมผมมองว่าบางครั้งเสียงมันดังไม่พอ รอบนี้เขาเลยกลับมาใช้ระบบเดิมครับ ก็คือเป็นกระดิ่ง เป็นกระดิ่งคล้ายๆจักรยาน กดเป็นรูปแบบนี้ อันนี้ก็น่าจะดังกว่าในส่วนของตัวระบบแตรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวไฟในส่วนของดีไซน์ต่างๆ เรามาดูระบบขับขี่กันบ้างสำหรับเจ้าตัว Ninebot Max G3 ตัวนี้ ผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งของเล่นเยอะครับ อย่างแรกเลยที่ผมอยากพามาดูครับ ระบบความปลอดภัยตัวเบรกก่อนเลย รอบนี้ครับปั๊มเบรกเลียนแบบมอไซค์เป๊ะเลยเนี่ยคือแบบเหมือนปั๊มด้วงอ่ะแล้วก็ขันน็อตเข้าไปที่ตรงนี้ปุ๊บสามารถถอดเปลี่ยนปั๊มสามารถถอดเปลี่ยนขาปั๊มเบรกได้นะครับแต่ว่าเบรกตัวนี้ไม่ใช่ระบบน้ำมันนะยังเป็นระบบสลิงดึงเหมือนเดิมนะครับเขาจะมีผ้าเบรก2ชิ้นด้านในกับด้านนอกเลย แล้วก็มีจานเบรกสำหรับเอาไว้ยึดเบรกให้มันอยู่นะครับอันนี้คือเบรกตัวที่ 1 เบรกตัวที่ 2 อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ครับนี่จะมีอีก 1 ตัวที่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็มี เบรกตัวที่ 3 เบรกตัวที่ 3 ก็คือตัวมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยมันสามารถช่วยฉุดช่วย regen ในส่วนของตัวแบตเตอรี่กลับมาเป็นพลังงานได้สำหรับใครที่แบบกดเบรกอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะช่วยฉุดช่วยรั้งเอาไว้ได้อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัย ส่วนเรื่องความแรงตัวนี้นะครับมอเตอร์เขาจะอยู่ทางด้านหลังมอเตอร์ความแรงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 850 วัตต์แต่มันสามารถ peak boost ไปได้ถึง 2,000 วัตต์ด้วยกัน แล้วผมบอกได้เลย มันยิงไนตรัสได้ ถ้าสมมุติใครดูตอนต้นคลิปที่เปิดคลิปมาผมจะแบบมีเปิด boost คลิปได้นะครับ0ถึง25เนี่ยใช้เวลาแค่ 2.4 วิก็คือกดปุ๊บยิงปึ้ง ถ้ายืนไม่ดีมียกล้อหน้าอันนี้ผมบอกก่อนนะอ่ะเรื่องความแรงว่ากันแต่แน่นอนความแรงมันต้องมาพร้อมกับช่วงล่างที่ดี ตัวนี้อัปเกรดช่วงล่างมากกว่าตัว G2 จากที่ผมได้ลองขี่นะครับผมไปเจอแบบรอยต่อถนนที่มันเป็นรูใหญ่ๆอ่ะคันนี้ขี่ผ่านง่าย อย่างแรกเลยมันมากับยางก่อน ยางล้อตัวนี้นะครับเขาจะมีขอบขนาด 11 นิ้ว แล้วยางตัวนี้ไม่ใช้ยางในเลยนะครับเป็นยางแบบยางเรเดียนนะครับก็คือเป็นยางอย่างเดียว และเขาก็ยังมีในส่วนของตัวน้ำยานะครับที่อยู่ทางด้านใน ถ้าเกิดว่าคุณไปเหยียบตะปูไปตำอะไรก็แล้ว แต่รูใหญ่ไม่เกิน 4 มิลนะครับเขาก็จะมีการใช้น้ำยาตัวนี้อุดรูในทันที อันนี้ก็ถือว่าเวลาคุณขี่ไปไกลๆเงี้ยสบายใจได้ไม่ต้องกลัวว่ายางจะรั่ว แต่ถ้าใหญ่เกิน 4 มิลอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้จะมีโช้คครับเป็นโช้คคู่ระบบไฮดรอลิกนะครับนี่ตรงนี้ด้านหน้าอยู่ 1 ตัว 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ครับเป็นโช้คระบบไฮดรอลิก อันนี้ก็อาจจะเหมือนกับรุ่น G2 ก่อนหน้านี้อยู่นะครับก็แบบเดิมเลยเราสามารถปรับในส่วนของตัว preload ได้ก็แทงเข้าไปตรงนี้แล้วก็สามารถขันขันขันตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของตัวโช้คผมบอกให้เลยว่า ช่วงล่างแม่งดีกว่าตัว G2 เยอะ ใครขับ G2 อยู่แล้วแบบชอบไปลุยเจอถนนไม่เรียบและอยากได้ความมั่นคงนะครับ G3 ตัวนี้ถือว่าอัปเกรดมากกว่าเก่า ส่วนเรื่องการพกพานะครับ น้ำหนักของสกูตเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ 24.6 กิโล และเขาก็ยังสามารถพับได้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเขาจะมีช่องปลดล็อกตรงนี้ ดึงปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถพับได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เราจะต้องง้างออกมา แล้วก็กดปุ๊บ นี่เราสามารถไปไหนตรงไหนได้ ในส่วนบริเวณตรงนี้เขาเหมือนกับมีหูที่เอาไว้ช่วยจับช่วยลากได้ น้ำหนักเนี่ยอันนี้บอกเลยว่าเจ้าตัว G3 เนี่ยก็เหมือนคือตัว G2 น้ำหนักมันค่อนข้างหนักนะครับเขาไม่ได้แบบเอาไว้ลากขึ้นสะพานลอยเอาไว้อะไรนู่นนี่นั้นเขาเน้นขับขี่เลยนะครับถ้าใครอยากจะบอกว่าเน้นเบาไปเล่นตัวรุ่นแอร์หรือว่าไปเล่นตัวรุ่นเล็กนะครับเขาก็จะมีหลากหลายรุ่นโอเค ประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวดีไซน์เจ้าตัว Ninebot Max G3 ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่กันดูจริงๆดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนไปดูกันครับ วิธีการเปิด boost นะครับก็คือให้เรากำเบรกครับแล้วก็กดคันเร่งคาไว้ครับ 3 2 1 อันนี้คือพร้อมสำหรับการปล่อย boost แล้วนะครับถ้าสมมุติเรากดคันเร่งตอนนี้ก็คือกดปุ๊บ0ถึง25 ภายใน 2.4 วิอันนี้ต้องยืนให้มั่นคงนะไม่งั้นล้อหน้ายกนะครับ ไง บอกได้เลยว่าสายแรงน่าจะถูกใจอันนี้ผมเอาแค่ warm ๆเดี๋ยวเราไปใส่ safety หมวกกันน็อกถุงมือแล้วเดี๋ยวเราไปลองจริงจังกันป่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองขี่กันดูนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติออกถนนผมแนะนำ safety หมวกกันน็อกใส่รองเท้าผ้าใบนะครับผมแล้วก็เราจะมาลอง test ตัว Navigator ของเขาด้วยนะครับ นี่ผมจะปักหมุดไปสักเซเว่นหน้าปากซอยแล้วกัน อยากไปเซเว่นกลัวหลง อยู่นี่เซเว่นอีเลเว่นนะครับผมกด confirm location ครับ ตามนี้ นี่มันก็จะมี route บอกไปได้ 2 ฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งที่เขากำลังซ่อมถนนอยู่ มันจะเป็นแบบถนนลูกรังเยอะมาก เพื่อจะได้ test โช้คด้วยว่าโช้คมันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้พร้อมเรียบร้อย ผมเขาบอกว่าขี่4นาที 1.1 กิโล สตาร์ทจอมาแล้วครับ บอก 200 เมตรเลี้ยวป่ะ เราไปกันดีกว่า ลุย โอ้ตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า ขี่ได้ชิวๆ ดูหลุมหลุมจุ๊บไง อันนี้คือโช้คแบบ ชิวๆครับ แล้วเดี๋ยวดูด้านหน้าผมนะ หลุมนี่คือแบบอ๋ออ๋อ หลุมคือเยอะมากนะครับผมแต่ว่าขี่ได้สบาย ตอนนี้ความเร็วอยู่ 40 กว่า 40 41 ก็คือกด 45 ได้เลยป่าผมจะลอง 45 ครับ 45 เลย ว้า โคตรมัน แล้วคือช่วงล่างดีมากเดี๋ยวผมลองเก็บฝาท่อให้ดู ดึบ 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 นี่ ถือว่าโอเคนะครับ โอ้ยรถสวนมา นี่หลุมใหญ่ครับ ปึ๊บ ไง คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณอยากเดินทางไกลเดินอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคันนี้คือจบ มันจบแบบไม่ต้องกลัวว่ามีหลุมอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติคุณไปซื้อพวกสกูตเตอร์ที่มันไม่ได้มีโช้คเยอะใช่ป่ะแล้วเจอหลุมฝาท่อโอกาสร่วงเยอะมากโอกาสล้มเยอะมากแล้วตัวนี้หน้ายางค่อนข้างใหญ่ปะขี่ยาว ระวังหมานะครับ ใส่หลุมซะหน่อยใส่หลุมนี่ โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวด้านหน้าเปิดไฟเลี้ยวกันครับ เนี่ยไฟเลี้ยวก็ค่อนข้างสว่าง ไป คือสามารถขี่สู้มอไซค์ได้อยู่ความเร็ว ปิดไฟเลี้ยวอันนี้เราจะต้องปิดไฟเลี้ยวเองก็ถือว่าโอเคนะ ใช่ไหม ออกถนนใหญ่ก็จะเสียวๆหน่อยจริงๆมันไม่ได้ถนนใหญ่หรอกมันยังเป็นถนนในซอยอยู่นะครับ ผ่านสี่แยกโอเคเรามาถึงเซเว่นแล้วผม กลัวรถสอยเหมือนกันก็ขี่ระมัดระวังเดี๋ยวผมขี่วนกลับบ้านแล้วกันครับไป ขี่ยาวๆครับคือขี่บนถนนใหญ่ก็เกรงใจรถใหญ่นิดนึงแต่ความเร็วมันถือว่าโอเคอยู่ โหแช่ยาว 45 คือไม่มีรถเลยไม่ใช่แบบอันนี้เอาจริงๆนะมันวิ่ง 50 55 ได้แต่ว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเขาล็อก speed top speed ไว้ ชเวฟ ป่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าซอยกลับบ้านกันดีกว่า แวบฝาท่อน้ำป้าบป้าบจะไปซีเรียสอะไร แหม ขี่ทางธรรมดามันธรรมดาไปเดี๋ยวผมขอเข้าไป endurance หน่อยครับ ฮึบ <laughs> ว้า ทางเรียบก็ได้ทางขู่ขาก็ได้ครับ โคตรมันเดี๋ยวกลับเส้นหลักกัน เฮ้ยโช้คดีจริงยางดีจริง ป่ะพอเดี๋ยวเรากลับไปสรุปกันดีกว่า ว้าโอเคไปขี่เล่นมา เรียกว่าเยอะแล้วแบตเตอรี่เอาตรงๆนะพอเราปรับเป็นแบบโหมดสปอร์ตอะแบตมันลดลงเร็วกว่าสเปคที่เขาเคลมไว้แต่ว่ามันก็ลดตามจำนวนหน้าจอเวลาเราปรับโหมดเนี่ยโหมดนี้มันจะวิ่งได้อีกกี่โลโหมดนี้มันจะวิ่งได้อีกกี่โลซึ่งแน่นอนผมสายสปอร์ตเราวิ่งเต็ม max ก็คือปรับโหมดสปอร์ตอย่างเดียวนะครับวิ่งได้สูงสุดเท่าที่ผมลองเมื่อกี้มันจะมีแบบไปถึง45เลยอันนี้ถือว่าแรงมากสำหรับสกูตเตอร์ที่ผมเคยรีวิวมาหลายๆตัวปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ22 25 30 32 35ประมาณนี้คันนี้45วิ่งได้แล้วอย่างตอนที่เมื่อกี้ผมลองขึ้นบ้านขึ้นเนินมากำลังมอเตอร์มันเหลือมากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบคืออะไรรู้ป่ะมันมีเรื่องของระบบเบรกโฮเวลาที่คุณจอดอะไรเงี้ยบางครั้งอ่ะมันจะเข้าโหมดตัว H การที่มันเข้าโหมดตัว H ถามว่ามีข้อดีอะไรบ้างคือเวลาที่คุณเอามาจอดมาอะไรต่างๆเงี้ยบางทีเผลอไปกดเล่นแล้วเราตั้ง speed ให้มันเป็นแบบ speed ศูนย์ก็ออกตัวได้มันอันตรายพอมันมีเบรกโฮปุ๊บจะต้องกำเบรกก่อนมันถึงจะออกตัวได้เงี้ยอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับก็ทำให้แบบมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของ map จอตอนที่ผมไปลอง test มาเนี้ยได้ลองเล่นได้ลองอะไรต่างๆคือมันสะดวกจริงนะแบบเราปักไปเซเว่นใช่ไหมมันก็บอกทางเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรได้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็พวกไฟเลี้ยวสัญญาณไฟเลี้ยวต่างๆอันนี้ถือว่าทำดีมากแสงสว่างอันนี้คือกลางวันแต่จ้าๆมองเห็นนะครับส่วนไฟสองหน้า นี่สว่างจริงอันนี้คือสว่างที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้สกูตเตอร์มาแล้วต้องบอกตรงๆว่าโดยปกติสกูตเตอร์ที่ผมใช้อ่ะผมก็จะต้องติดไฟฉายเพิ่มแต่คันนี้ไม่ต้องนะครับเรื่องของโช้คขอมาอธิบายนิดนึงตอนที่ขี่อ่ะมันอาจจะไม่ได้ feeling ไม่ได้จะเห็นว่ามันมีหลุมอยู่ช็อตหนึ่งผมลองแบบวิ่งผ่านหลุมด้วยความเร็วแบบ 40-45 ฟึบพอมันได้ล้อใหญ่อ่ะ มันเหมือนมันไม่ได้กระแทกหลุมอ่ะมันเหมือนแบบวิ่งข้ามหลุมไปได้เลยแต่ถ้าสมมติเวลาวิ่งช้าๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันลงหลุมแล้วโช้คมันซับการที่จากที่ผมเคยรีวิวได้ลอง test ตัว G2 มาเนี่ย G2 มันจะเป็นโช้คที่อยู่กระบอกตรงนี้พอมาเป็น G3 มันเป็นโช้คคู่ผมบอกตรงโช้คคู่ทำงานได้ดีกว่าโช้คเดี่ยวมากๆนะครับคือตัว G2 อ่ะโช้คหลังดี perfect เพราะมันโช้คคู่แต่โช้คด้านหน้ามันยังแบบ ได้ไม่สุดอ่ะแล้วเอาจริงๆเวลาที่เรากระแทกอ่ะมันกระแทกที่โช้คหน้ามากกว่า G3 อันนี้คือจบส่วนโช้คหลังผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจากตัว G2 สักเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เป็นกระบอกปรับ bump rebound อะไรต่างๆได้แต่โช้คหน้านี่คือสุดจริงนะครับส่วนเรื่องของการเบรก ผมไปลอง drift มาช็อตหนึ่งผมลองกดแบบปื๊ดคือถ้าคุณตั้งเบรกดีๆอ่ะมันทำให้ล้อล็อกได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเบรกแบบล้อล็อกได้ แต่เบรกหน้าเนี่ย อันนี้ผมจะบอกเลยนะครับว่าไม่ควรตั้งให้มันแบบสามารถเบรกได้ล้อล็อกได้ เพราะว่าถ้าเกิดเบรกล้อล็อก มันมีโอกาสที่มันจะยกด้านหลังขึ้นมาได้ อันนี้อันตรายนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นสนุกตั้งแค่ข้างหลัง แล้วก็พวกระบบ traction อะไรต่างๆ อันนี้ตลอดการถ่ายทำผมเปิดไว้หมดเลยนะ ผมไม่ได้ปิดนะ แค่นี้ก็ขับสนุกแล้วก็ลองดูแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Ninebot Max G3 ใครมี G2 อยู่แล้วแบบชอบขี่แบบมันๆชอบขี่แบบฝ่าดงถนนที่แบบเหมือนบ้านผมซ่อมกันอยู่เนี้ย G3 จบสุดก็ลองดูครับสำหรับวันนี้นะครับผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ ไปซิ่งต่อละ